MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง MUMGAME-CHOP
อืมอ๋อได้ยินยังพี่
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วน้องชื่ออะไรนะ
โอเคนะ
ว่า ว่าแต่น้องชื่ออะไรนะ
โอ้ไม่ได้ยินเสียงพี่เลยแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเคได้ยินละ
โลโลได้ยินยัง
พี่ก็พี่ก็ไปแบบไปปรับปุ่มแล้วก็กดคำว่าเสียงเสียงพูดแล้วก็กดหนึ่งร้อยเลยอ่ะ
ปรับปุ่มอะไร อ๋อกดแล้วกดแล้วกดหนึ่งร้อยแล้วว่าแต่น้องชื่ออะไรเนี่ย
เงินหาที่พี่ก่อน
ฮะ
เอาพี่พี่พี่ชื่ออะไรอ๋อน้องน้องชื่อน้องชื่อน้องชื่ออะไรวะลืมน้องชื่อแทน
ชื่อแทน
ใช่
ก็แทน
เสียงพี่เสียงพี่แปลกๆนะพี่ใช่ปะเนี่ย
ใช่อะไร
เฮ้ยใช่ใช่เหรอ
ใช่อะไรซอแทนนี่อันนี้เฟซแม่เหรอ
ไอตัวน้อง
อะไรนะ
ตัวเหรอหนึ่ง
ใช่ใช่อัดตัวโนหนึ่งเอง
เอ้า
น้องเอาเฟซแม่มาเล่นฟรีไฟเหรอซอแทนเนี่ย
ไม่พี่
เอาเหรอ
น้อง
<laughs>
น้อง
นึกว่าใช้เฟซแม่มาเล่นฟรีไฟ
ไม่น้องตั้งชื่อเล่นๆน้องไม่
เอาเหรออืม
น้องไม่ได้ตั้งชื่อจริงๆแล้วพี่มีบอกเปลี่ยนชื่อได้ไงเนี่ย
โอ้ตั้งชื่อเล่นเล่น พี่ชื่อพี่แวงพี่ชื่อแวงนะไอแวงไอแวงเรียกพี่ไอแวงแวงแวง
อ๋ออ๋อผมแหว่งเหรอ
แวงแวงแวงไม่ใช่แหว่งแวงโอ้เข้าใจอีหยังบ่นี่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หรอน้องอายุเท่าไหร่อ่ะอ้าวน้องแทนเหรอได้ยินบ่เนี่ย
นี่หนู
น้องแทนอายุเท่าไหร่
แปด
แปดขวบ
ใช่
โอ้โหไม่ต่างกันเลยพี่ก็สิบห้าเอง
แล้วพี่อ่ะ
สิบห้า
สิบห้า
เออ <laughs> อะไรนะ
ต่าง เนี่ยต่างนะนี่ละต่างเลย
ต่างอะไร
ต่างก็บ้านะพี่เอ้ย
เฮ้ยเรา
พี่น้องยังไม่ได้กระเป๋า
ยังไม่ได้อะไรนะ
ยังไม่ได้กระเป๋าเลย
กระเป๋ามาเอากับพี่ดิ
กระเป๋าอะไรอ่ะพี่
กระเป๋ากระเป๋าที่เขาใช้ไปเรียนนั่นเหรอ
โคตรกระเป๋า
เอา กระเป๋าอะไร
กระเป๋าในเกม
เอากระเป๋าในเกม
ไหวปะเนี่ยพี่
เออ
อย่าหนักนะพี่อย่าหนักนะ
นี่พี่หนักเหรอ
ใช่พี่หนัก
<laughs>
ต้องทำอีก อะไรวะ
นี่ไงกระเป๋าสองเนี่ยเอาไหม
แล้ว
เนี่ยพี่มาร์คให้
กระเป๋าที่พาไปโรงเรียนอะมีแล้ว
กระเป๋าสองไม่ใช่กระเป๋าไปโรงเรียน
มีแล้วอีก
นี่ไงอยู่ตรงพี่มาร์คเนี่ยน้องเห็นไหมเนี่ยไม่ใช่กระเป๋าไปโรงเรียนกระเป๋าในเกม
มีแล้วพี่มีแล้วมีแล้วพี่ก็ฟังไปเยอะ
เอาเหรอ โอ้น้องไหวไหมเนี่ยน้อง
พี่จะไหวเปล่าต้องน้องต้องถามพี่ว่าพี่ไหวเปล่า
พี่เอาไหวน้องเอาไหวเปล่า
ไหวเปล่า
โอ้เจ็บปืนผิด
น้องมีกระเป๋าสองแล้ว
อ๋อน้องมีกระเป๋าสองแล้ว
เออมีแล้วมีแล้วมีกระเป๋าทองแล้ว
โอเคโอเครู้กัน รู้กันเนาะเข้าใจกันใช่ไหมเรา
ไม่รู้ ว่า ว่าพี่หนักเลยนะ
พี่หนักเหรอน้องหนักกว่าพี่อีกนะพี่ดูแล้วเนี่ย ใครหนักกว่าใครเนี่ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกันพี่
<laughs> น้องอยู่จังหวัดอะไรน่ะ
อ๋อ ปทุมคีรีขันธ์
ปทุมปทุมคีรีขันธ์ <laughs> เขาเรียกประจวบคีรีขันธ์ไม่ใช่เหรอปทุมคีรีขันธ์มาแต่ไหนอะ <laughs> ใครพาเรียกปทุมคีรีขันธ์
พี่บอก
พี่บอกด้วย <laughs> ใช่น้องน้องจำถูกแล้วไม่ใช่ปทุมธานีเขาเรียกว่าปทุมคีรีขันธ์จำไว้ <laughs> ไม่ใช่จังหวัดปทุมธานีนะปทุมคีรีขันธ์น้องจำไว้นะ เวลาครูถามอยู่จังหวัด
งงเลยพี่
อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่จังหวัดปทุมปทุมอะไรปทุมคีรีขันธ์
งง
เวลาครูถามก็ต้องตอบอย่างนี้นะได้ยินไหม
มีปืนอะไรบ้างเนี่ย
อะไรนะ
มีปืนอะไรบ้างอะ
มี เอ็กซ์ เอ็ม แปด กับเอ็มพีสี่สิบ
เอ็กเอ็มแปด
ฮะ
เอ็ก เอ็ม แปด
เอ็กซ์ เอ็ม แปด อ๋อพี่ก็เรียกผิดมาตั้งนานพี่เรียก เอฟ เอ็ม แปด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่ใช่เหรอ
เอ็ก เอ็ม แปด เอ็กเอ็มแปด
อ๋อ เอ็กซ์ เอ็มแปด อ๋อพี่พี่เรียกผิดใช่ปะ
ใช่ใช่พี่พี่พี่
อ๋อพี่เรียกผิด
เอ็มพีสี่
เอ็ม พี สี่สี่ศูนย์ ใช่ปะ เอ็ม พี สี่สี่ศูนย์
ใช่ พีสี่ศูนย์
เอ็ม พี สี่สี่ศูนย์สี่สองตัวใช่ปะ
สี่หนึ่งตัว เอ็มพีสี่ศูนย์
สี่หนึ่งตัว เอ็มพี สี่ศูนย์ อ๋อแล้วก็มีปืนอะไรเนี่ยปืนกิ้วกิ้วเนี่ยเขาเรียกปืนอะไรเนี่ยกิ้วกิ้วเนี่ยมาดูเนี่ยพี่มีปืนอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ย เนี่ย มันยิงเป็นแสงเลเซอร์ด้วย
ปืนยิงยา
ไหนน้อยไหนน้องร้องยิงแต่น้องดิ ยิงยังไงเขาใช้ยังไงอะ
ปืนยิงยา
ใช้ยังไงอะ
พี่พี่พี่ลองเลื่อน
น้องอะไรนะพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยแต่ปรับเสียงไมค์ใหม่หน่อย พูดดังๆหน่อยชัดๆ
ทำยังไงก็ได้ให้เลื่อนรถ
เอาเลือดลดทำไมพี่ก็ตายดิเลือดพี่ลดอ่ะ ไม่เอาน้องหรอกพี่
เออให้เลื่อนรถอะ
น้องหลอกพี่ไม่พี่ไม่เอาเลือดพี่ไม่อยากลด
พี่ลอยถ้าน้องหน่อยพี่น้อง
น้องน้องน้องไปเลือดลดดิเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้เดี๋ยวพี่ยิงปืนให้ลองดูถ้างั้นน่ะ
ใครโอเค
น้องไงเลือดลดไงน้องต้องเลือดลด เนี่ยน้องเอาระเบิดไปปาใส่ตัวเองเนี่ยเอา ปาระเบิดใส่ตัวเองให้เลือดมันลด เนี่ย
โอ้โหก็ตายพอดีป่ะพี่
ไม่ตายเนี่ยระเบิดเนี่ยมาดูนี่มาเก็บเอาเร็ว น้องมองระเบิดเร็ว น้องจะไปไหนอ่ะ เอาพี่ให้ระเบิด
เอาใส่ตัว
เอ้าน้องทำไรอ่ะ
ทุบพี่ทุบหน่อย
ชุบ ชุบนี่เหรอใช้ปืนนี่ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ ทำไมมันไม่ชุบอ่ะ มันไม่ชุบพี่ยิงแล้วไม่ชุบ
ช่วยหนู
พี่ไม่ได้แกล้งน้องบอกให้ยิงนี่พี่ยิงใส่แล้วมันไม่ชุบ น้องทำไงมันไม่ชุบอ่ะมันไม่ชุบ
ก็ช่วยเหลือกดคำว่าช่วยเหลือ
ช่วยเหลือตรงไหนอ่ะ ปุ่มไหน อยู่ไหน
ยิง
นี่ไงพี่ยิงพี่ยิงให้แล้วมันไม่ชุบ
โอ้พี่ พี่อย่าแกล้งน้อง น้องจะตายแล้ว
ปิดไมค์ <laughs> ผมปิดไมค์คุณผู้ชม <laughs>
เนี่ย
สะใจคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ มันไม่ชุบน้องทำไง อ๋อมันมาแล้วมาแล้วมีแล้วโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นแล้ว อ๋อนี่ไงยิงให้ยิงให้
เออใช่อย่างนี้ใช่อย่างนี้แหละ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วเนี่ยใช้อย่างงี้เออ เอาไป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 ดิเราไปไปไปบอกมาไป โอ้ปืนยิงยาพี่หมดเลยเพราะน้องเลยน้องแกล้งพี่อ่ะเอาปืนมาแลกกันเลย ปืนยิงยาพี่หมดแล้ว นี่เกาะเกาะเมาเกาะเมาเกาะ
เราเป็นคนยิงยา
เมาเกาะเกาะ น้องจะพาพี่ได้แชมป์ไหมเนี่ยอยากได้แชมป์อ่ะ
เออไม่ช่วยพี่เลย แกล้งน้องว่ะเฮ้ย
พี่ไม่ได้แกล้งน้องก็บอกน้องชุบไงพี่ก็ช่วยชุบไงก็ยิงมันไม่ชุบมันต้องกดปุ่มมันถึงจะชุบ
น้องบอกยังไงกดช่วยเหลือช่วยเหลือ
เนี่ยพยาบาลเต็มเลยน้องมาเก็บพยาบาลเร็ว
อะไรโซนะพี่น้องจะตายปะเนี่ย
ไม่ตายเรียสูตรไม่แรง อ่ะ
อะไรพี่ให้น้องไปเอา
นั่นไงบาเลต แสงแสงทองทองใช่ไหมเขาเรียกบาเลตหรือเปล่าปืนกระบอกยาวๆนะ เนี่ยใช่บาเลตไหมเนี่ย เนี่ยน้องบาเลตน้องกระบอกยาวๆเนี่ยเห็นเขาเล่นกันปืนกระบอกยาวๆเนี่ย
ไม่ใช่บาเล็ต
<laughs> เขาเขาเรียกอะไรเนี่ย เนี่ยบาเลตน้องเมาบาเลตไปยิงมันนัดเดียวตาย บาเลตเหมือนในพีบีอ่ะ
มั่ว
ไหนน้องลองหยิบขึ้นไปดูดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
เนี่ยน้องหยิบไปดูเนี่ยบาเลตบาเลต ไม่เชื่อไปดูเนี่ย
เอ็มหกศูนย์เฮ้ยไหวปะเนี่ย
เอาเหรอ มันเห็นกระบอกยาวๆเหมือนเขาเล่นกันนะเห็นเคยดูใน YouTube อ่ะเขาเล่นกันอ่ะกระบอกยาวๆอ่ะเขายิงกันอ่ะ เอาน้องลงไปไงอ่ะ พี่อยู่ข้างบน
อ้าวพี่ก็โดดลงมาดิ
ลงไปยังไงพี่จะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายมันอยู่ในน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตกพี่ตกเฮ้ยเออไม่ตายว่ะ
อะไรของพี่เนี่ยเอ้ย
<laughs> พี่นึกว่าพี่จะแตกซะแล้ว เพิ่งเล่นพี่หัดเล่น
เพิ่งเล่นเออไม่อยากเล่นใช่ปะถ่ายรหัสให้น้องเดี๋ยวน้องจะเอาเอล็อก
airdrop อะไร airdrop airdrop มาเหรอ airdrop นั่นไงเป็นแสงอะ airdrop ใช่ไหมแสงเหลืองๆอะเหรอ ฮะ
อโลกอะอโลก
อโลก
ดีเจอโลกอะ เอล็อกตัวละครเอล็อกอะ
airdrop นี่ไง airdrop แสงเหลืองๆไป
ที่พี่ สีฟ้าฟ้าม่วงม่วงอะ พี่ไหวเปล่า
พี่อะไหวร้องไหวเปล่า
พี่ไหวเปล่า
พี่ไหวเฮ้ยพี่พี่เจออัพเกาะอัพเกาะที่อัพเกาะอัพเกาะวะน้อง
ต้องถาม
อัพไหม
ฮะ
อัพเกาะอัพเกาะ
งงหมดแล้วเนี่ย พี่พูดอะไรวะ
นี่ไงพี่จะพาน้องไปเอา airdrop สีฟ้าๆที่น้องบอกอ่ะ
พอเรียก
อ้าวพ่อเรียกไปทำอะไรอ่ะ
อะไรพี่
บอกพ่อน้องเล่นเกมอยู่
พี่ปิดไมค์ก่อนนะ
อ้าว <laughs> ปิดไมค์ซะแล้วทิ้งพี่ไว้คนเดียวแล้วพี่จะคุยกับใครอ่ะพี่กลัวผีเนี่ย
โอเคพี่มาแล้
เฮ้ยน้องเจออะไรเนี่ยมีแสงด้วย
ว
เฮ้ยมีเรือมีเรือน้องมีเรือ มีเรืออยู่ตรงเนี้ยน้อง น้องมีเรือเนี่ยเรือเรือนี่เรือเรือ
อะไร มอง
เรือลำเล็กๆอ่ะอะไรเนี่ย
เรียบ้าน
เอาเรือน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ฮะ
มันคือศพ
เอาศพศพ
กล่องศพ
เอากล่องศพทำไมเป็นรูปเรือ
พี่ไหวเหรอ
เฮ้ยทำไมพี่มีเสียงออกรอบตัว
ตัวไอตัวที่สีฟ้ารอบๆพี่ที่พี่เปิดเมื่อกี้อ่ะเนี่ย
อ๋อเขาเขาเรียก airdrop airdrop เหรอ
ไม่ใช่ airdrop สีฟ้ารอบตัวพี่อ่ะเขาเรียกว่าตัวละคร
เฮ้ยมีตัวมีตัว
อ้าวพี่ไปยิงน้อง
นั่นไงนั่นไง
พี่ทำไม
จะลงล่างไงเราอยู่ข้างบนเราเสียเปรียบ เข้าวงก่อน น้องระวังน้องระวัง
พี่ช่วยน้องด้วยน้องจะตายพี่ยาไม่มี
น้องช่วยหน่อยน้อง อยู่ไหนอะ เขาอยู่ไหนอะ
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ระวังระเบิดน้องระเบิดระเบิดระวัง
รอบดีพี่
สองตี้สองตี้น้องเออเออสองตี้สองตี้น้อง น้องระวังเข้ามาเข้ามาก่อนมาแล้วมาแล้ว อู้เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากตัวหลังเนี่ยเจ็บมาก
เดี๋ยวน้องจะระเบิดไปนะ
เออเออเออ อุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบนยิงพี่ข้างบนยิงพี่น้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอ้ยพี่แตกน้องระวังข้างบน ข้างบนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าข้างบนนู่น
ใจเย็นเย็นพี่
ใจเย็นใจเย็นพี่
หนักคนแล้วน่ะ
<laughs> เอามันเอามันน้องเอาแชมป์น้องอีกสามคนเองน้อง น้องไม่เปิด airdrop อ่ะเปิด
มันอยู่ไหนวะ
airdrop เพิ่มเลือดอ่ะ airdrop อ่ะ
น้องไม่มีเอหรอก
<laughs> น้องเปิด airdrop เพิ่มเลือดอ่ะ airdrop airdrop อ่ะ airdrop ที่น้องบอกพี่อ่ะเพิ่มเลือดอ่ะ ไอที่มีแสงอ่ะ
มันเพิ่มไม่ได้พี่
เขาเรียก airdrop เพิ่มเลือดใช่ปะ หนึ่งตี้หนึ่งตี้ข้างบนน้องสู้ๆ
แกพี่
น้องน้องต้องเข้าวงก่อนแล้วน้องมันตี้เดียวกันหรือเปล่าน้องมันสองตัวน้องน้องโชว์หน่อยน้องยิงหัวหน่อย เฮ้ยเราอยู่ข้างล่างเราได้เปรียบว่ะน้องมันอยู่ข้างบน รอรอดักยิงมัน เฮ้ยสองหนึ่งว่ะน้องน้องไหวปะเนี่ย
แล้ว
ยิงมันยิงมัน น้องเอ้ยตั้งไอ้วอด้วยว่ะเอาว่ะเฮ้ย ทำไมน้องเก่งจังอะ น้องยิงมันน้อง
ไม่เก่งนะพี่น้องจะตาย
มันจะลงมาแล้วน้อง น้องจะตายแล้วน้อง น้องเข้าท่อน้อง เออ วิ่งไปอยู่ใต้ใต้ดินใต้ดินน้อง ยิงมันน้อง เออ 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 เออ
จะตายจะหมด
โอ้ จะตายหมดแล้ว จบแล้ว
โอ้ยพี่เฮ้ยเล่นอีกว่าเล่นอีกว่ามันนะเอ้า
ไม่ต้องเสียใจน้อง มันมันเออมาดิ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.